ทางรุนมีสมาธิอย่างเดียวครับว่าต้องเช็คร่มให้เจอ พอเจอร่มแล้วดูว่าอาการร่มเป็นอย่างไรนั่นแหละครับ
ตอบด้วยตอบ ครับ
ตกหลังไม่เห็นร่มก็โชว์ฟรี
ไม่ได้ยิน
มาร์คบอกต่อไปสิ เออเสียงดัง
เปิดน้ำมัน เร่งด้วยครับเร่งนิดนึง โอ้ยอยู่กับช่างไม่ต้องกลัวหรอก โอเค
ระวังถอยระวังเครื่องถอย
ได้เลยโน้มเลยโน้มเลย เอา เริ่ม เช็คลมวิ่งวิ่งวิ่งมองลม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 วิ่งวิ่งแรงเครื่องแรงเครื่องเลยแรงเครื่องเลยแรงเครื่องแรงเครื่องโชว์ฟรีโชว์ฟรีแรงเครื่อง แรงเครื่องไปครับน้ำน้ำแรงเครื่องแรงเครื่องขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยครับ ไม่เป็นไรขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยได้แล้วขึ้นไปเลย น้ำน้ำบินมาเลยแรงเครื่องแรงเครื่องดูต้นไม้ด้วย
อุ้ยทำไมมันเลี้ยวน่ากลัวจังเลยอ่ะ
เครื่องนิดเดียวเอาเครื่องไปเลยเอาเครื่อง เอานิดเดียว ไปเลย อย่างเดียวอย่างเดียวบินตรงไปบินตรงไป
ลูกแกนะลูกแก ให้ขึ้นเลย
ผมว่าน่าจะเป็นแกนะดันขึ้นเอง
จำคำที่พูดผมพูดคืนได้ไหม แล้วแกจะเอาเอง เดี๋ยวพูดนะแกจะเอาเอง
ไม่อายเด็กแล้ว สาใจเว้ย ไม่อายเด็กแล้วไปอยู่ข้างนู้นเลยข้างหูเลย ไปอยู่ข้างนู้นเลย
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันอ่าเน่งเน่งท้ายเน่งท้ายเน่งท้ายแทน
ผมจะหลอกผมไม่จับเองปล่อยขึ้นทันทีผมได้ขึ้นเลยเนี่ยนะ
เขาเคยบอกผมหลายครั้งแล้วถ้าเขาพร้อมเขาเอาเอง
อ่าบินไปครับ ถูกต้องเลี้ยวซ้ายสู้ลมครับเลี้ยวซ้ายสู้ลมเลี้ยวซ้ายมือซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายครับซ้ายมือกดได้เลยกดแช่เลยกดแช่ซ้ายมือซ้ายมือที่ครับซ้ายมือลมจะได้หันสู้ลมเออกดอีกกดอีก กดอีกกดอีกกดอีกกดแช่ไว้โอเคแล้วก็คืนโชว์ฟรีไป เออ
เป็นเป็นไดนอความฮัก
เบาเครื่องนิดนึงครับใช้มากไฟเดี๋ยวสูงเดี๋ยวสูงตอนนี้เครื่องมันผลักจนแอนเลยเออทำนิ่มๆครับทำนิ่มๆ
มันเป็นงึกงึกงักงัก
ช่างลุนครับไม่ต้องกลัวนะครับมีสติเอาไว้มันโยนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราทิมอย่าเพิ่งเลี้ยวครับอย่าเพิ่งเลี้ยว อ่าเอาเลี้ยวเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวากลับมา ช้าๆเลี้ยวขวากลับมาตั้งลำหาสนาม ไม่ได้ใจแตก วนครับเมื่อกี้บอกให้ตั้งแล้วก็วนกลับคืนแกแกว่งเลยเตะขาเตะขาโอเค เอาครับเลี้ยวเข้ามาสนามครับช้าๆคันเร่งไม่เสมอเลยไหมแกจะไม่เสมอคันเร่งนะ
ครับ
จะเป็นวู้เพราะใจใจมันยังไม่ได้ เอาเลี้ยวขวาเข้ามาครับ อย่าผมให้ลงครับให้ลงแน่นอนผมเข้าใจแล้วให้ลงให้ลง เลี้ยวเข้ามาครับเลี้ยวเข้ามา พอให้ลงก็จะใจดีขึ้นเออกูไม่ได้มันยังปรับไม่ได้นะ นั่งแล้วนั่งแล้ว
อ่ะ เริ่มนิ่งแล้วครับ
อ่าเลี้ยวเข้ามาในสนามครับเดี๋ยวให้ลงครับเอออ่า ถือว่า first flight แล้วครับใช้ได้เดี๋ยวค่อยเพิ่มไฟ อ่าตั้งลำย้ายโยนครับทิมมาไว้เห็นไหมตอนที่อาจารย์บอก มันมันทิมมันโยนใช่ไหมถ้าทิมแล้วมันจะนิ่งแต่มันจะตื้อช่างมัน
ค่ะ
ครูต่อยขอเตะขาหน่อย
เตะขาหน่อยเตะขาเตะขาเอออ้าวบินเข้ามา อย่าไปเร่งมากครับมันสู้ลมแล้วมันมันโยน เบาๆเครื่องเลย ทิมมาไว้เบาเครื่องครับเบาเครื่องลมบนแรงผมรู้อยู่
โมไซค์ออกโมไซค์ออกเลย
เออเบาเครื่อง
ออกจากรันเวย์เลย
เบาเลยครับเบาเลยเบาหมดเลยเอาลองเบาหมดเลย ไม่ดับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลี้ยวซ้ายมือดิครับซ้ายมือ เบาหมดเลย เบาหมดเลยเบาเลยครับเบาเลย
ครูครับ
ไม่ต้องเร่งเครื่องเลยนะเบาหมดเลยเออ
ครูชาตรี น้ำมันเหลือน้อยมากครับ
ก็ลงแล้วครับให้ลงแล้ว เอาเบาหมดเลยครับเบาหมดเลยเบาหมดเลย อ่าทิมมาไว้ทีนี้ทิมมาไว้อย่าโยนทิมสองมือ ทิมมาไว้มันจะนิ่งกิ๊กเออนั่นแหละ
ครูกี่โมงครับครู
อะไรนะ
กี่โมงนะครับ
แปดแปดโมงสี่สิบแปดเบาหมดเลยครับเบาหมดเลย
โชว์
โอ้โหสูงชิบหายเลย
ไม่โชว์ครับ
ทิมมาไว้ทิมมาไว้เบาหมดเลย มันจะกลายเป็นสองรอบไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลอยลงแล้วไม่ต้องห่วงตรงนี้แหละลงได้แล้วเพราะว่าถ้าไม่เร่งเครื่องนะไม่เลยสนามแต่ถ้าเร่งเลยเนี่ยยิ่งสูง อย่าเพิ่งดับนะเบาไว้ก่อนเผื่อมันไม่ได้จะได้ไปต่อแต่คิดว่าได้อย่าเร่งนะให้มันลอยลงอย่างนั้นแหละทิมมาไว้ เดี๋ยวผมอ่านก่อนเดี๋ยวผมอ่านก่อน โอ้โหรั่วเลยว่ะ แต่ไม่หรอกลมแรงมันต้านอยู่มันต้านอยู่อ้าว ไม่รั่วครับไม่รั่วแน่นอนไม่รั่ววิ่งรับกันหน่อยดับเครื่องเลยครับเตรียมลงได้แน่นอนทน ดับเครื่องใช้เก้าอี้ ใช้เก้าอี้โชว์ฟรี น่ะโชว์ฟรีได้เลยแต่งตอนนี้แหละครับแต่งให้ตรง ไปรถเลยครับไปถึงรถบอกไปรถเลยรถเลยอ่ายายมันโยนสิครับ ซ้ายเอาไว้ซ้ายเอาไว้ซ้ายเอาไว้ซ้ายมือเอาไว้เตรียมเบรกเตรียมวิ่ง ผิดแกนวิ่งวิ่ง นี่เพราะมันผิดแกน ก็โบเห็นไหม แกนแกนแกนลงหางแกนมันจะเร็วแล้วมันจะล้ม เราเฟิร์สได้แล้วไม่เป็นไร ไปเรื่องคุกเข่าได้แล้วเรียนใหม่ไม่เป็นไรธรรมชาติ
น่าเสีย หูหูรู้ตั้งแต่ตั้งไหน
ฟังได้
ไม่ไอส้มโอแล้วเว้ย
แพ้หน่อยเดียว ขอมือหน่อยขอมือหน่อยโอ้ยเฮ้ยดูดูสองดูสองพี่น้องสองนามสกุล
ดีใจพี่ดีใจจริงๆ
เฮ้ย ตกตกลงใครรักไก่ใครนี่
ผมดีใจจริงๆรู้เปล่า
เชื่อไหมว่าไหน ช่างมาร์กอะจะคว้าลงมาคืนนะต้องรู้ต้องปล่อยนะ
ผมรู้พี่ตลอดสี่ปีรู้เปล่า
เพราะเขาบอกว่าไม่ขึ้นใช่ไหมแต่ผมดูแล้วแกทำได้แต่ครั้งที่สองอาจจะไม่ได้ ผมบอกปล่อยขึ้นไปเลยขึ้นมาคว้าได้ไม่ทันเนี่ยมันเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้น
อย่าว่า
เดี๋ยวมันจะเกาะขึ้นไปด้วยกันเลย
ขึ้นตรงดี
ใช้ได้
ผมรู้ที่ทำมาสี่ปีเต็มอะ
สี่ปีให้หลังฉันยังจำได้
เนี่ยไปสนามไปแล้วไปเล่าไป ผมบอกแล้วว่าจะพาจะพาบินจนได้ไม่ต้องห่วง
เฮ้ ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าขยับ
ใช้ได้ใช้ได้โอเคเพราะว่าเพราะว่า มีความมุ่งมั่นและตั้งใจผมบอกว่า
ชั่วโมงนี้มีแต่บ่อน้ำตาครับ
ถ้า
บ่อน้ำตาออก
ถ้าถ้าถ้าไม่รีบ ไม่รีบจริงๆผมจะพาบินแต่ว่าอย่าไปเร่งตัวเองถ้าพร้อมค่อยบินไม่พร้อมจะไปบิน
ชั่วโมงนี้มีแต่บ่อน้ำตา
ไอ้อ้วนพาผมร้องไห้
โอเค